สวัสดีค่ะ เรามักจะได้ยินกันบ่อยๆนะคะว่าการศึกษาคือรากฐานสำคัญของชาติ แต่พอเราหันมาดูผลลัพธ์ อย่างคะแนนพีซ่าล่าสุด หรือแม้แต่โอเน็ตในประเทศเองเอ่อก็ยังดูน่ากังวลอยู่เหมือนกันนะคะ
ครับ ก็เป็นประเด็นที่พูดถึงกันเยอะครับ
ใช่ค่ะ หลายคนก็มองว่า เอ๊ะ ปัญหามันอยู่ที่ตัวหลักสูตรหรือเปล่า หรือว่าเป็นการสอนในห้องเรียน วันนี้เราเลยจะมาคุยกันถึงกลไกหนึ่งค่ะ ที่พยายามจะเชื่อมช่องว่างตรงนี้ นั่นก็คือเรื่องการนิเทศหลักสูตร และการจัดการเรียนรู้ ซึ่งเหมือนว่าเพิ่งมีแนวทางใหม่ๆ ออกมาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ทางสพฐหรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพิ่งมีเอกสารแนวทางฉบับล่าสุดออกมาเลยครับ เหมือนเป็นคู่มือปรับปรุงให้ทางศึกษานิเทศเนี่ยใช้ในการสนับสนุนโรงเรียนและก็คุณครู
อ๋อ ค่ะ
ครับในการนำหลักสูตรไปใช้ทั้งหลักสูตรแกนกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว แล้วก็รวมถึงหลักสูตรใหม่สำหรับป หนึ่ง ถึงป สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กำลังจะเริ่มใช้กันด้วยครับ
น่าสนใจมากค่ะ เป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คงไม่ใช่แค่มาอ่านสรุปเอกสารให้ฟังนะคะ แต่เราอยากจะมาเจาะลึกกันจริง ๆ ว่า แนวทางนิเทศแบบใหม่เนี่ยเอ่อมันพยายามจะแก้ปัญหาอะไร มีอะไรที่ต่างไปจากเดิมบ้าง แล้วก็ที่สำคัญเลย มันจะช่วยยกระดับคุณภาพเด็กไทยได้จริงแค่ไหน โดยเฉพาะในโลกที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วมากๆแบบนี้ค่ะ ลองมาสำรวจด้วยกันนะคะ เริ่มต้นที่คำถาม basic basic ก่อนเลยค่ะ ทำไมเรื่องการนิเทศถึงสำคัญนะคะ บางทีเราอาจจะนึกภาพแค่ว่า ศึกษานิเทศแวะไปเยี่ยมโรงเรียน หรือว่าจริง ๆ แล้วมันมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นค่ะ
เป็นคำถามที่ดีเลยครับ จริง ๆ แล้วการนิเทศเนี่ยความสำคัญมันมากกว่าแค่การไปตรวจเยี่ยมครับ เพราะว่ามันถูกวางให้เป็นกลไกหนึ่งเลย ในการขับเคลื่อนเป้าหมายใหญ่ ๆ ระดับชาติ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับทั้งในแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี หรือแผนปฏิบัติราชการของกระทรวงศึกษาธิการเอง ก็พูดถึงเรื่องนี้ เพราะเราอยากเห็นคนไทยมีคุณภาพ มีทักษะที่พร้อมรับมือกับโลกยุคใหม่ได้อย่างเต็มศักยภาพ แล้วมันก็ยังไปเชื่อมโยงกับหลักการในพรบการศึกษาแห่งชาติด้วยนะครับ ที่บอกว่าเด็กทุกคนเรียนรู้ได้ แล้วก็ต้องเน้นที่ตัวผู้เรียนเป็นสำคัญ
แสดงว่าไม่ใช่เรื่องเล็ก ๆ เลยนะคะ เป็นเหมือนฟันเฟืองสำคัญในระบบการศึกษาไทยเลยทีเดียว แล้วถ้ามองในมุมของนักวิชาการล่ะคะคำว่านิเทศจริง ๆ แล้วเขาหมายถึงอะไรกันแน่คะ เห็นในเอกสารมีอ้างอิงชื่อหลายท่านอยู่
ใช่ครับ มีนักวิชาการหลายท่านที่ให้ความหมายไว้น่าสนใจนะครับ อย่างท่านอาจารย์วัชราเล่าเรียนดี อาจารย์สงัดอุทรานันท์ อาจารย์ปริยาพรวงศ์อนุตรโรจน์หรืออาจารย์วิชัยวงศ์ใหญ่กับอาจารย์มารุตพัฒผล รวมถึงอาจารย์ชารีมณีศรีด้วยครับ ถ้าให้สรุปแก่นที่ตรงกันนะครับ หัวใจหลักของการนิเทศเนี่ย มันไม่ใช่การไปจับผิดหรือตรวจสอบแบบที่เราอาจจะเคยเข้าใจหรือเคยได้ยินมา
โอ้ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ
ครับ แต่มันคือการทำงานร่วมกันระหว่างศึกษานิเทศกับคุณครู เพื่อแนะนำช่วยเหลือ สนับสนุน ให้คุณครูสามารถพัฒนาการสอนของตัวเองให้ดีขึ้นได้ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ย ผลลัพธ์ที่ดีมันก็จะไปตกอยู่ที่คุณภาพของผู้เรียนนั่นเองครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เน้นการทำงานร่วมกันเพื่อพัฒนาไม่ใช่การจับผิด ถ้าอย่างนั้นแนวคิดการนิเทศในยุคใหม่ๆ นี่มันต่างจากแนวคิดเดิมๆยังไงบ้างคะ
คือมันก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆ ครับ แนวคิดใหม่ๆ อย่างที่กลิกแมน หรือกอร์ดอน หรือรอสกอร์ดอนเสนอไว้ หรือถ้าในบริบทไทยอย่างที่อาจารย์ไพโรจน์กลิ่นกุหลาบพูดถึงเนี่ย คือจะมองว่าศึกษานิเทศไม่ใช่ผู้ควบคุม หรือผู้สั่งการอีกต่อไป
ค่ะ
แต่เป็นเหมือนโค้ชเป็นพี่เลี้ยง หรือเป็นที่ปรึกษาครับ เป็น facilitator consultant mentor อะไรทำนองนั้น ที่จะคอยช่วยอำนวยความสะดวกให้ครูเก่งขึ้น เน้นการพัฒนาวิชาชีพครู professional development มากกว่าแค่การทำตามกฎระเบียบเป๊ะๆ แล้วก็ต้องปรับตัวให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลกของเทคโนโลยีด้วยครับ
ฟังดูดีมากเลยนะคะ เปลี่ยนจากผู้ควบคุมมาเป็นโค้ชเป็นพี่เลี้ยง แต่ว่าในความเป็นจริงล่ะคะทำไมเรายังต้องมาเน้นย้ำเรื่องการนิเทศกันอยู่อีกทั้งๆที่ก็มีแนวคิดดีๆ แบบนี้ออกมาแล้ว
ก็น่าจะเป็นเพราะว่า ช่องว่างระหว่างแนวคิดกับการปฏิบัติจริง มันยังคงมีอยู่ครับ อย่างที่เราคุยกันตอนต้นเรื่องผลสัมฤทธิ์ทั้ง โอ เน็ต แล้วก็โดยเฉพาะ พีซ่าที่วัดการนำความรู้ไปใช้ในชีวิตจริงเนี่ย ผลโดยรวมของเด็กไทยก็ยังไม่เป็นที่น่าพอใจเท่าไหร่
ค่ะ อันนี้เห็นชัดเจน
ครับ แล้วก็ยังมีงานวิจัยบางชิ้น อย่างของคุณสุเทพบุญเติม ที่ชี้ให้เห็นว่า ครูจำนวนไม่น้อยอาจจะยังมีความสับสน หรืออาจจะยังไม่มั่นใจเต็มร้อยในการนำหลักสูตรไปสู่การปฏิบัติจริงในห้องเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ
อืม ก็คือยังต้องการการสนับสนุนอยู่นั่นเอง
ใช่ครับทำให้การสอนอาจจะยังไม่บรรลุเป้าหมายของหลักสูตรเท่าที่ควร การนิเทศที่เน้นบทบาทการเป็นโค้ชหรือพี่เลี้ยงเนี่ยจึงเข้ามาเพื่อช่วยเติมเต็มตรงนี้แหละครับ ช่วยให้คุณครูนำหลักสูตรไปใช้ได้อย่างมั่นใจ แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นจริง ๆ
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนเป็นสะพานเชื่อมสำคัญเลยนะคะ ระหว่างตัวหลักสูตรที่เป็นกระดาษ กับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในห้องเรียน ทีนี้วัตถุประสงค์หลักๆ ของแนวทางการนิเทศฉบับใหม่ที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยมีอะไรบ้างคะ
หลักๆ เลยนะครับ มีอยู่ สอง ข้อครับ ข้อแรกคือ เพื่อเข้าไปช่วยโรงเรียนในการบริหารจัดการหลักสูตรสถานศึกษาของตัวเองให้มีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับบริบท สภาพปัญหา ความต้องการของโรงเรียนและชุมชนนั้นๆ
ค่ะ
และข้อ สอง คือการติดตามและสะท้อนผล การที่คุณครูนำหลักสูตรนั้นไปใช้จัดกิจกรรมการเรียนรู้จริง ๆ ในห้องเรียน ว่าเป็นอย่างไร มีจุดไหนที่ทำได้ดีแล้ว น่าส่งเสริมต่อ หรือมีจุดไหนที่อาจจะต้องปรับปรุงพัฒนาร่วมกันต่อไปครับ
แล้วถ้าโรงเรียนกับศึกษานิเทศสามารถทำตามแนวทางนี้ได้ดี ผลลัพธ์ที่คาดหวังไว้คืออะไรบ้างคะ มันจะส่งผลดีมากน้อยแค่ไหน
ผลดีที่คาดหวังเนี่ยมีหลายระดับเลยครับ ตั้งแต่ตัวศึกษานิเทศเองก็จะทำงานได้ตรงจุดมากขึ้น มีข้อมูลจริงจากหน้างานจากห้องเรียน มาใช้ปรับปรุงพัฒนากระบวนการนิเทศของตัวเอง
อืม ค่ะ
การประเมินต่างๆ มันโปร่งใส เชื่อมโยงกันมากขึ้น แล้วก็อาจจะนำไปสู่การมีข้อมูลภาพรวมหรือ Big Data ที่จะช่วยให้มองเห็นภาพรวม และวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาทั้งระบบได้ดียิ่งขึ้น
ค่ะ
แต่ผลลัพธ์ที่สำคัญที่สุดที่เป็นหัวใจเลย ก็คือคุณภาพของผู้เรียนต้องดีขึ้นตามเป้าหมายของหลักสูตรที่ใช้อยู่ครับ ไม่ว่าจะเป็น สองห้าห้าหนึ่ง หรือ สองห้าหกแปด ก็ตาม
ฟังดูครอบคลุมดีจังเลยค่ะ ทั้งในส่วนของผู้ปฏิบัติงานเอง แล้วก็ผลลัพธ์ที่ตัวเด็กด้วย ทีนี้แนวทางนี้มันต้องเอาไปใช้กับหลักสูตรหลักๆ สอง ฉบับใช่ไหมคะ เรามาลองลงรายละเอียดกันทีละฉบับดีกว่าค่ะ เริ่มจากพี่ใหญ่ก่อนเลย หลักสูตรแกนกลางปี สองห้าห้าหนึ่ง ที่เราใช้กันมานานพอสมควรแล้ว จุดเด่นหรือว่าหัวใจสำคัญของหลักสูตรนี้คืออะไรคะ พอจะสรุปให้เห็นภาพง่าย ๆ ได้ไหมคะ
ได้ครับ หลักสูตร สองห้าห้าหนึ่ง ท้ายสรุปภาพรวมแบบรวบรัดนะครับ มันเป็นหลักสูตรที่พยายามจะสร้างมาตรฐานกลางขึ้นมา เพื่อให้การศึกษาทั่วประเทศมีคุณภาพในระดับที่ใกล้เคียงกัน หรือที่เราเรียกว่า Standard Based Curriculum
อ๋อ ค่ะ มาตรฐานกลาง
ครับ แล้วก็พยายามจะสร้างสมดุลระหว่างความเป็นไทยกับความเป็นสากล เน้นให้ทุกคนเข้าถึงการศึกษาได้ แล้วก็ยังให้ความยืดหยุ่นกับทางโรงเรียนพอสมควรในการเอาไปปรับใช้ให้เข้ากับบริบทของตัวเอง หัวใจสำคัญจริง ๆ ของมันคือการกำหนดมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดครับ ที่จะบอกว่าเด็กเมื่อเรียนจบไปแล้วเนี่ยควรจะรู้อะไรทำอะไรได้บ้าง ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นกรอบให้ทั้งผู้เรียน ผู้สอน ผู้ปกครอง ชุมชนได้รับทราบร่วมกัน
มาตรฐานกับตัวชี้วัดนี่เองที่เป็นเหมือนเป้าหมายหลักนะคะ แล้วทางโรงเรียนต้องเอามาตรฐานนี้ไปทำอะไรต่อคะ
โรงเรียนจะไม่ได้เอาหลักสูตรแกนกลางไปใช้ทั้งดุนนะครับ แต่ต้องเอามาตรฐานแกนกลางเนี่ยไปบวกกับบริบท สภาพปัญหาหรือความต้องการของท้องถิ่นตัวเอง แล้วก็พัฒนาขึ้นมาเป็นหลักสูตรสถานศึกษาครับ
อ๋อ ต้องทำเป็นของตัวเอง
ใช่ครับ ต้องมีการวางแผน มีการเตรียมครู เตรียมสื่อการเรียนรู้ จัดสรรงบประมาณ แล้วก็ต้องมีการติดตามประเมินผลการใช้อย่างต่อเนื่องด้วย ซึ่งกระบวนการบริหารจัดการหลักสูตรสถานศึกษาตรงนี้เนี่ยแหละครับ ก็เป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งที่ทางศึกษานิเทศจะเข้าไปช่วยให้คำแนะนำสนับสนุนได้
แล้วในห้องเรียนล่ะคะ คุณครูต้องทำยังไงให้เด็กๆ ไปถึงมาตรฐานที่ตั้งไว้ เหมือนหลักสูตร สองห้าห้าหนึ่ง จะเน้นเรื่องสมรรถนะสำคัญ กับคุณลักษณะอันพึงประสงค์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ นอกเหนือจากความรู้ตามมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดแล้วเนี่ย หลักสูตร สองห้าห้าหนึ่ง ยังระบุถึงสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ห้า ด้าน ที่อยากให้เด็กมีติดตัวไปด้วย เช่น ความสามารถในการสื่อสาร การคิด การแก้ปัญหา การใช้ทักษะชีวิต และการใช้เทคโนโลยี
ค่ะ ห้า ด้าน
ครับ แล้วก็ยังมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์อีก แปด ประการ อย่างเช่น รักชาติศาสน์กษัตริย์ ซื่อสัตย์สุจริต มีวินัยใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง มุ่งมั่นในการทำงาน รักความเป็นไทย และมีจิตสาธารณะ ซึ่งคุณครูเนี่ยจะต้องออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่ไม่ได้ให้แค่เนื้อหาวิชาความรู้ แต่ต้องบูรณาการสอดแทรกการพัฒนาทักษะสมรรถนะ และก็คุณลักษณะเหล่านี้เข้ามาด้วย ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย เน้นให้ผู้เรียนเป็นสำคัญ ได้คิดได้ลงมือปฏิบัติจริงครับ
แล้วการวัดและประเมินผลของหลักสูตร สองห้าห้าหนึ่ง เป็นยังไงคะ เห็นมีพูดถึงเรื่องการประเมินตามสภาพจริงหรือ authentic assessment ด้วย มันคืออะไรหรอคะ แล้วมัน work จริงไหมคะในทางปฏิบัติ
เรื่องการวัดผลของ สองห้าห้าหนึ่ง นี้ เขาก็วางไว้หลายระดับนะครับ ตั้งแต่ระดับชั้นเรียน สถานศึกษา เขตพื้นที่ไปจนถึงระดับชาติ แต่สิ่งที่หลักสูตรพยายามเน้นมาก ๆ ในระดับชั้นเรียน ก็คือการประเมินเพื่อพัฒนาผู้เรียน หรือที่เราเรียกว่า formative assessment ไม่ใช่แค่การประเมินเพื่อตัดสินผลหรือ summative assessment อย่างเดียว
เน้นเพื่อพัฒนา
ครับ ส่วนการประเมินตามสภาพจริง หรือ authentic assessment เนี่ย ก็คือแนวคิดที่ว่าเราควรจะดูว่าเด็กสามารถนำความรู้ ทักษะที่เรียนไป ประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหา หรือทำงานในสถานการณ์จริง ๆ หรือสถานการณ์ที่จำลองใกล้เคียงกับชีวิตจริงได้มากน้อยแค่ไหน ไม่ใช่แค่วัดจากการทำข้อสอบปรนัยอย่างเดียว
เช่นอะไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ก็อย่างเช่น อาจจะให้ลองวางแผนทำโครงงาน ให้แก้โจทย์ปัญหาจากสถานการณ์จำลอง ให้แสดงความคิดเห็น อภิปราย หรือแม้กระทั่งการสังเกตพฤติกรรม การทำงานกลุ่ม ซึ่งแนวทางนี้มันจะช่วยสะท้อนความสามารถที่แท้จริงของเด็กได้ดีกว่า แต่ก็ต้องยอมรับครับว่า ในทางปฏิบัติสำหรับคุณครูที่มีนักเรียนในห้องจำนวนมาก การจะออกแบบและดำเนินการประเมินตามสภาพจริง ให้มีคุณภาพ และทำได้จริงกับทุกคน ก็อาจจะมีความท้าทายอยู่บ้าง
ค่ะ นึกภาพออกเลย
ซึ่งตรงนี้การนิเทศก็ต้องเข้ามามีบทบาทในการช่วยสนับสนุน ให้คำแนะนำคุณครู ในการออกแบบเครื่องมือหรือแนวทางการประเมินที่หลากหลาย ที่ทำได้จริง แล้วก็มีความหมายต่อการพัฒนาเด็กครับ
แล้วเรื่องการทำวิจัยในชั้นเรียนที่พูดถึงในหลักสูตร สองห้าห้าหนึ่ง ด้วย มันช่วยครูได้ยังไงบ้างคะ
อันเนี้ยเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากนะครับสำหรับการพัฒนาการสอนของครูเอง คือแทนที่จะรอให้คนอื่นมาบอกว่าต้องสอนแบบนั้นแบบนี้ การทำวิจัยในชั้นเรียน หรือ Classroom Action Research เนี่ยมันเปิดโอกาสให้ครูได้เป็นนักวิจัยเองเลย สังเกตปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในห้องเรียนของตัวเอง ลองออกแบบหรือปรับใช้วิธีการสอนใหม่ๆ นวัตกรรมใหม่ๆ แล้วก็เก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบ เพื่อดูว่ามันได้ผลดีขึ้นจริงไหม แล้วก็นำผลนั้นมาปรับปรุงพัฒนาการสอนของตัวเองต่อไป เป็นการเรียนรู้และพัฒนาจากหน้างานจริงเลยครับ
อืม เป็นการพัฒนาตัวเองไปในตัวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ซึ่งศึกษานิเทศก็สามารถเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงเป็นที่ปรึกษา ช่วยให้คำแนะนำกับคุณครูในกระบวนการทำวิจัยในชั้นเรียนตรงนี้ได้ด้วยครับ
เข้าใจภาพรวมของหลักสูตร สองห้าห้าหนึ่ง ชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ ทีนี้ขออนุญาตกระโดดมาที่หลักสูตรใหม่ที่หลายคนกำลังจับตามองกันอยู่นะคะ ก็คือหลักสูตรการศึกษาประถมศึกษาตอนต้น ป หนึ่งถึงสาม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันนี้เห็นว่าเป็นฐานสมรรถนะ มันต่างจากฐานมาตรฐานของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ยังไงคะ ทำไมเราถึงต้องเปลี่ยนมาเป็นฐานสมรรถนะด้วยค่ะ
ครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมาก ๆ เลยครับ จากเดิมที่เราใช้ฐานมาตรฐาน Standard Based ที่เน้นว่าเด็กจบไปแล้วควรจะรู้อะไร knowledge เป็นหลัก มาสู่ฐานสมรรถนะ competency based education หรือ ซี บี อี ที่จะเน้นว่าเด็กควรจะทำอะไรได้ ability skill โดยใช้ความรู้และทักษะเหล่านั้นในสถานการณ์ต่าง ๆ ในชีวิตจริงได้
เน้นทำได้
ใช่ครับ การเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นก็เพราะว่าเรามองเห็นแล้วว่าในโลกยุคปัจจุบันและอนาคตเนี่ย แค่การมีความรู้ในตำราอาจจะไม่เพียงพอ เด็กๆจำเป็นต้องสามารถนำความรู้เหล่านั้น ไปประยุกต์ใช้ แก้ปัญหา ตัดสินใจในสถานการณ์ที่ซับซ้อนและหลากหลายในชีวิตจริงได้ด้วย ซึ่งผลการประเมินอย่างพีซ่าที่ผ่านมา ก็อาจจะสะท้อนให้เห็นว่า เด็กไทยอาจจะยังต้องการการพัฒนาในด้านการประยุกต์ใช้ความรู้ตรงนี้อยู่พอสมควร หลักสูตร สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับป หนึ่งถึงสาม จึงพยายามเข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้โดยตรงเลยครับ
แล้วทำอะไรได้ที่ว่านี่มันคืออะไรบ้างคะในหลักสูตรป หนึ่งถึงสาม ใหม่นี้
หลักสูตร สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับเด็กช่วงป หนึ่งถึงสาม นะครับ เขาแบ่งเป้าหมายการพัฒนาหลักๆ ออกเป็น สอง ส่วนสำคัญครับ ส่วนแรกเรียกว่าความสามารถพื้นฐานด้านการเรียนรู้ Basic Literacy อันนี้สำคัญมาก ถือเป็นเครื่องมือพื้นฐานเลย คือต้องอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น
อ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็นอันนี้คือพื้นฐานเลย
ใช่ครับ เป็นเครื่องมือที่จะใช้เรียนรู้สิ่งต่างๆ ต่อไป ส่วนที่ สอง คือ ความสามารถด้านการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน functional literacy อันนี้คือการเอาไอ้เจ้า basic literacy ที่มีเนี่ย ไปใช้จริงในบริบทต่างๆ ในชีวิตประจำวัน ซึ่งเขากำหนดไว้ ห้า บริบทหลักๆ ครับ คือการใช้ในบริบทที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ สิ่งแวดล้อม เทคโนโลยี สังคมและพลเมือง เศรษฐกิจและการเงิน สุขภาพกายและจิต และศิลปะและวัฒนธรรม
โห มีเรื่องการเงินสุขภาพพลเมืองด้วย
ครับผม และทั้งหมดนี้ก็ต้องพัฒนาควบคู่ไปกับการปลูกฝัง คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ห้า ประการ ซึ่งปรับจาก แปด ประการในหลักสูตร ห้าสิบเอ็ด เล็กน้อย ให้สอดคล้องกับบริบทมากขึ้นครับ
โห ฟังดูแล้วเหมือนเน้นให้เด็กสามารถเอาตัวรอด แล้วก็ใช้ชีวิตในสังคมยุคปัจจุบันได้จริง ๆ เลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องการเงิน เรื่องดิจิทัลนี่ดูสำคัญมากๆเลย แล้วโครงสร้างหลักสูตรมันต่างจากเดิมมากไหมคะ ที่เคยต้องเรียนเป็นรายวิชาต่างๆ
ต่างกันพอสมควรเลยครับ ในเรื่องของความยืดหยุ่น หลักสูตร สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีความยืดหยุ่นสูงมากครับ คือกำหนดแค่กรอบเวลาเรียนรวมต่อปี ว่าไม่ควรน้อยกว่า แปดร้อย ชั่วโมง แต่ไม่ได้ล็อกตายตัวว่าจะต้องจัดเป็นรายวิชาอะไรบ้าง วิชาละกี่ชั่วโมงเป๊ะๆเหมือนเดิม
เอาแล้วโรงเรียนจะจัดยังไงคะ
โรงเรียนมีอิสระในการออกแบบรูปแบบการจัดการเรียนรู้ได้เองเลยครับ อาจจะยังจัดเป็นรายวิชาเหมือนเดิมก็ได้ หรือจะออกแบบเป็นหน่วยการเรียนรู้แบบบูรณาการ หรือจัดเป็นโครงงาน project based หรือเป็นกิจกรรมฐานสมรรถนะ competency based activities ก็ได้ทั้งนั้นเลย ขอให้การจัดนั้นมันส่งเสริมให้เด็กเกิดการพัฒนาสมรรถนะทั้ง Basic และ Functional Literacy ตามเป้าหมายที่หลักสูตรกำหนดไว้
อืม ยืดหยุ่นขึ้นเยอะเลย
ครับ โดยมีข้อแนะนำเรื่องสัดส่วนว่า ในช่วงป .หนึ่ง เนี่ย อาจจะเน้นการปูพื้นฐาน Basic Literacy ให้แน่น ๆ ก่อน พอขึ้นป .สอง ป .สาม ก็ค่อยๆ เพิ่มน้ำหนักของการพัฒนา Functional Literacy หรือการนำไปใช้ในบริบทต่างๆ ให้มากขึ้นตามพัฒนาการของเด็กครับ
แล้วการจัดการเรียนรู้กับการวัดผลล่ะคะ ต้องปรับเปลี่ยนไปเยอะไหมคะ ถ้าเน้นสมรรถนะแบบนี้
แน่นอนครับ การจัดการเรียนรู้จะต้องเน้นกระบวนการเรียนรู้เชิงรุก หรือ active learning มากขึ้นอย่างชัดเจน คือต้องให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติ ได้คิดวิเคราะห์ ได้แก้ปัญหา ได้ทำงานร่วมกับผู้อื่น มีการบูรณาการความรู้พื้นฐาน basic เข้ากับการประยุกต์ใช้ functional ในสถานการณ์ต่าง
ค่ะ Active Learning
ๆ ส่วนการวัดและประเมินผลก็จะเปลี่ยนไปให้น้ำหนักกับการประเมินระหว่างเรียน หรือ formative assessment มากขึ้นเยอะเลยครับ เพื่อดูความก้าวหน้าของเด็กแต่ละคน แล้วก็ให้ข้อมูลป้อนกลับ เพื่อการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่รอไปวัดผลสรุป summative ตอนปลายภาคหรือปลายปีทีเดียว
แล้วจะวัดเทียบกับอะไรคะ ถ้าไม่ใช่เกรด
เขาจะเทียบผลการประเมินกับระดับความสามารถหรือระดับสมรรถนะครับ ซึ่งกำหนดไว้ สี่ ระดับ คือ ระดับเริ่มต้น ระดับพัฒนา ระดับชำนาญ และระดับเชี่ยวชาญ แทนที่จะเป็นการให้เกรด หนึ่งถึงสี่ หรือเกรดเฉลี่ยแบบเดิม ซึ่งการเปลี่ยนแปลงทั้งเรื่องการสอนและการวัดผลแบบนี้ ก็ถือเป็นความท้าทายใหม่ที่ทั้งคุณครู ผู้บริหารและศึกษานิเทศเอง ต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจและปรับตัวไปด้วยกันครับ
ฟังดูแล้วเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ต้องอาศัยความเข้าใจ การสนับสนุนเยอะมากจริง ๆ นะคะ ทั้งคุณครูผู้บริหารและก็ศึกษานิเทศเองด้วย ทีนี้กลับมาที่บทบาทของศึกษานิเทศตามแนวทางใหม่นี้นะคะ สรุปแล้วหน้าที่หลักๆ ของเขาคืออะไรคะ ในการที่จะต้องรับมือกับทั้งหลักสูตรเก่า สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่ยังใช้อยู่ กับหลักสูตรใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กำลังจะเข้ามา
ครับ บทบาทหลักก็ยังคงเน้นที่การสนับสนุนและช่วยเหลือนะครับ ไม่ใช่การควบคุม ตรวจสอบหรือจับผิด ยิ่งพอมีหลักสูตรใหม่เข้ามา ที่มีความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ ศึกษานิเทศยิ่งต้องสวมบทบาทโค้ชหรือพี่เลี้ยงที่เข้มแข็งเลยครับ
เป็นโค้ชเป็นพี่เลี้ยง
ใช่ครับ ต้องคอยให้คำปรึกษา ช่วยคุณครูทำความเข้าใจ ตีความหลักสูตรใหม่ ช่วยเป็นเพื่อนคู่คิดในการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เน้นสมรรถนะ ช่วยแนะนำแนวทางการวัดและประเมินผลแบบใหม่ ๆ ที่อาจจะยังไม่คุ้นเคย แล้วก็ยังต้องเป็นตัวกลางสำคัญในการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แบ่งปันประสบการณ์และแนวปฏิบัติที่ดีระหว่างคุณครูด้วยกันเอง หรือระหว่างโรงเรียนด้วยครับ
แล้วเขาตั้งเป้าหมายความสำเร็จของการนิเทศตามแนวทางใหม่นี้ ไว้อย่างไรบ้างคะ เราจะวัดจากอะไรว่าการนิเทศนั้นประสบความสำเร็จ
ในแนวทางก็มีการกำหนดเป้าหมายไว้ทั้งในเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพนะครับ เชิงปริมาณก็อาจจะเป็นเรื่องความถี่ เช่นจำนวนครั้งที่ศึกษานิเทศ ได้ลงไปนิเทศ ติดตามให้ความช่วยเหลือโรงเรียนหรือคุณครูในความรับผิดชอบ หรือจำนวนกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่จัดขึ้น อันนี้ก็เพื่อเป็นหลักประกันว่ามีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องและทั่วถึง
ค่ะ นั่นคือเชิงปริมาณ
ครับ แต่ที่ผมคิดว่าสำคัญกว่า และในแนวทางก็เน้นย้ำคือเป้าหมายเชิงคุณภาพครับ
เป้าหมายเชิงคุณภาพนี่คืออะไรคะ ที่บอกว่าสำคัญกว่า
มันคือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงที่จับต้องได้ และส่งผลต่อคุณภาพการศึกษาโดยตรงครับ เช่น หนึ่ง. สถานศึกษามีระบบและกระบวนการบริหารจัดการหลักสูตรที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นจริงหรือไม่ มีการนำข้อมูลข้อเสนอแนะจากการนิเทศ ไปใช้ในการปรับปรุงพัฒนาการดำเนินงานของโรงเรียนหรือเปล่า
อืม ประสิทธิภาพของโรงเรียน
สอง. ครูผู้สอนมีความรู้ ความเข้าใจ และความมั่นใจในการนำหลักสูตรไปใช้จัดการเรียนรู้มากขึ้นไหม สามารถออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ได้ไหม สามารถวัดและประเมินผลผู้เรียนได้สอดคล้องกับเป้าหมายของหลักสูตร ไม่ว่าจะเป็น ห้าสิบเอ็ด หรือ หกสิบแปด ได้จริงหรือยัง
ความสามารถของครูนะคะ
สาม. โรงเรียนมีระบบนิเทศภายในที่เข้มแข็งขึ้นไหม คือมีกลไกที่ครูช่วยเหลือครูด้วยกันเอง มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันภายในโรงเรียนอย่างต่อเนื่องหรือเปล่า
การช่วยเหลือกันเองในโรงเรียน เห็นพยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะตกหนักช่วงบ่ายวันนี้ อืม เลยคิดว่าคงต้องเปลี่ยนแผนที่จะออกไปเดินเล่นข้างนอกตอนเย็นแล้วหรอมั้งคงต้องอยู่บ้านแทน
เมื่อวานลองทำอาหารสูตรใหม่ตาม YouTube ดู เอ่อ รสชาติมันก็ออกมาแปลกๆหน่อย แต่ก็ไม่ได้แย่นะ แค่ไม่ค่อยเหมือนที่คิดไว้ตอนแรกเลยจริง ๆ นะ และ สี่ ซึ่งเป็นข้อที่สำคัญที่สุดเลยครับ คือคุณภาพของผู้เรียนดีขึ้นจริงตามเป้าหมายหรือไม่ ถ้าเป็นหลักสูตร สองห้าห้าหนึ่ง ก็คือ เด็กมีผลสัมฤทธิ์ตามมาตรฐานและตัวชี้วัดที่ดีขึ้นไหม ถ้าเป็นหลักสูตร สองห้าหกแปด ก็คือเด็กมีความสามารถ หรือสมรรถนะตามระดับที่คาดหวังไว้ในแต่ละช่วงชั้นไหม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ดีขึ้นไหม นี่คือหัวใจเลยครับ ความสำเร็จของการนิเทศต้องวัดกันที่ผลลัพธ์สุดท้ายที่เกิดขึ้นกับตัวผู้เรียนครับ
การวัดผลที่เด็กนี่สำคัญที่สุดจริง ๆ ด้วยค่ะ แล้วกลุ่มเป้าหมายที่คุณศึกษานิเทศจะต้องเข้าไปดูแลเนี่ย มีความแตกต่างกันเยอะไหมคะ การนิเทศจะต้องปรับเปลี่ยนไปตามกลุ่มเป้าหมายด้วยหรือเปล่าคะ
โอ้โห แตกต่างกันมากครับ และเป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่งเลยครับ ที่การนิเทศจะต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบ วิธีการหรือประเด็นที่เน้น ให้เหมาะสมกับบริบทและความต้องการของแต่ละกลุ่มเป้าหมาย จะใช้วิธีการเดียวกัน หรือไม้บรรทัดอันเดียวกันไปวัดทุกคนทุกโรงเรียนไม่ได้เลยครับ
ค่ะ
อย่างกลุ่มเป้าหมายที่เป็นสถานศึกษาเนี่ย ก็มีความหลากหลายมากทั้งเรื่องของขนาดโรงเรียน เล็กกลางใหญ่ใหญ่พิเศษ ซึ่งแต่ละขนาดก็มีความพร้อม มีจุดแข็ง มีข้อจำกัด หรือมีปัญหาที่แตกต่างกันไป
ใช่ค่ะ โรงเรียนเล็กกับใหญ่ก็ไม่เหมือนกันแล้ว
ครับ แล้วก็ยังมีเรื่องหลักสูตรที่ใช้ว่ายังเป็น สองห้าห้าหนึ่ง หรือกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านไปสู่ สองห้าหกแปด หรือมีบริบทพิเศษอื่น ๆ อีก เช่น เป็นโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกล ธุรกันดาร เป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชน เป็นโรงเรียนที่จัดการศึกษาพิเศษ หรือโรงเรียนในโครงการพระราชดำริต่างๆ หรือแม้กระทั่งแบ่งตามระดับผลสัมฤทธิ์เดิมของโรงเรียนก็ได้ โรงเรียนที่ผลสัมฤทธิ์สูงอยู่แล้ว อาจจะต้องการการนิเทศเพื่อต่อยอดความเป็นเลิศ ในขณะที่โรงเรียนที่ผลสัมฤทธิ์ยังต่ำอาจจะต้องการการช่วยเหลือ การสนับสนุนในเรื่องพื้นฐานที่เข้มข้นเป็นพิเศษ การนิเทศก็ต้องออกแบบให้ตอบโจทย์เฉพาะของแต่ละกลุ่ม แต่ละบริบทของโรงเรียนให้ได้ครับ
แล้วในส่วนของครูและบุคลากรล่ะคะ ก็คงต่างกันอีกใช่ไหมคะ
ยิ่งต้องดูละเอียดเลยครับสำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยกลุ่มผู้บริหารสถานศึกษาผอ.รองฝ่ายวิชาการ รองฝ่ายอื่นๆ ก็ต้องการการนิเทศในรูปแบบหนึ่ง ที่อาจจะเน้นเรื่องการบริหารจัดการ การนำนโยบายไปปฏิบัติ การสร้างภาวะผู้นำ
ค่ะ
ส่วนครูผู้สอนก็ต้องการการนิเทศอีกแบบหนึ่ง ที่เน้นเรื่องการจัดการเรียนการสอนโดยตรง ซึ่งในกลุ่มครูผู้สอนเองก็ยังมีความต้องการที่แตกต่างกันไปอีกนะครับ ถ้าแบ่งตามประสบการณ์ เช่น ครูที่เพิ่งบรรจุใหม่ๆ อาจจะต้องการพี่เลี้ยงที่คอยประกบให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด ช่วยตั้งแต่เรื่องพื้นฐาน การปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมองค์กร การวางแผนการสอน การจัดการชั้นเรียน
อืม ครูใหม่ก็ต้องการแบบหนึ่ง
ครับ ส่วนครูที่มีประสบการณ์มากขึ้นมาหน่อย อาจจะสัก สามถึงสิบ ปี กลุ่มนี้อาจจะต้องการเทคนิคการสอนขั้นสูงขึ้น การทำวิจัยในชั้นเรียนเพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการสอน หรือการนำเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆ มาใช้ในห้องเรียน
ค่ะ
ขณะที่ครูอาวุโสที่มีประสบการณ์สูง มีความเชี่ยวชาญแล้ว การนิเทศอาจจะเป็นไปในลักษณะของการส่งเสริมให้ท่านได้เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง เป็นครูต้นแบบ หรือเป็นพี่เลี้ยง mentor ให้กับครูรุ่นน้องต่อไปได้ การนิเทศในยุคใหม่จึงต้องมีความยืดหยุ่นสูงมากครับ ต้องมองเห็นความแตกต่างหลากหลาย และพยายามตอบสนองความต้องการเป็นรายบุคคล หรือรายกลุ่มให้ได้มากที่สุด
ชัดเจนเลยค่ะว่างานนิเทศในยุคใหม่นี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลยนะคะ ต้องอาศัยทั้งความเข้าใจในหลักสูตร ความเข้าใจในบริบทที่หลากหลาย แล้วก็ต้องปรับตัวใช้ทักษะหลายด้านมากๆเลย การคุยกันวันนี้ทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะว่า การนิเทศหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของเอกสาร หรือการไปตรวจเยี่ยมตามวาระนะคะ แต่มันคือกระบวนการทำงานร่วมกันที่มีความซับซ้อน แต่ก็มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพื่อที่จะเป็นโค้ชให้กับคุณครูในการพัฒนาตัวเอง และท้ายที่สุดก็คือ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนของเรามีคุณภาพ มีทักษะที่จำเป็นสำหรับโลกอนาคตได้อย่างแท้จริง
ถูกต้องเลยครับ แนวทางการนิเทศฉบับใหม่นี้ ก็พยายามจะวางระบบ วางกลไกการสนับสนุนให้เป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับ ทั้งในเรื่องของมาตรฐาน สมรรถนะ กระบวนการนิเทศต่างๆ ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการยกระดับคุณภาพการศึกษาให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน แต่ในขณะเดียวกันนะครับ เราก็ต้องไม่ลืมว่าโลกในอนาคตที่เด็กๆของเราจะต้องออกไปเผชิญเนี่ยมันมีความซับซ้อน เปลี่ยนแปลงเร็ว และคาดเดาได้ยากมากขึ้นเรื่อยๆ การศึกษาที่ดีในศตวรรษนี้ อาจจะไม่ใช่แค่การสร้างคนให้ได้ตามมาตรฐาน หรือมีสมรรถนะตามกรอบที่เรากำหนดไว้เป๊ะๆเท่านั้นก็ได้นะครับ
อืม น่าคิดต่อนะคะ
ครับ มันก็เลยอาจจะมีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะครับว่า เราจะสร้างสมดุลได้อย่างไร ระหว่างการนิเทศที่เป็นระบบตามแนวทางนี้ ที่มุ่งเน้นการพัฒนาตามกรอบ ตามเป้าหมายที่วางไว้ กับการเปิดพื้นที่หรือส่งเสริมให้ครูและนักเรียนได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์อย่างอิสระ ได้ลองผิดลองถูก หรือได้พัฒนาศักยภาพในด้านอื่น ๆ ที่อาจจะอยู่นอกกรอบมาตรฐาน หรือเป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ ทำอย่างไรให้ระบบการสนับสนุนนี้ไม่ได้กลายเป็นการตีกรอบ หรือจำกัดศักยภาพ แต่เป็นการช่วยปลดปล่อยศักยภาพที่หลากหลายของผู้เรียนแต่ละคนออกมาได้อย่างแท้จริง เพื่อให้พวกเขาพร้อมสำหรับอนาคตที่ไม่แน่นอนนั้น ได้อย่างดีที่สุด